โรงเรียนวัดตะปอนใหญ่เสวตวิทยาคาร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาจันทบุรีเขตสอง ตั้งอยู่หมู่สอง ตำบลตะปอน อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก บริหารงานโดย นางพรเพ็ญกิจพิบูล ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดตะปอนใหญ่เสวตวิทยาคาร ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน หกสิบหก คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบเอ็ด คน โรงเรียนวัดตะปอนใหญ่ได้ร่วมกันกำหนดวิสัยทัศน์ เพื่อใช้ในการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ดังนี้ โรงเรียนวัดตะปอนใหญ่สร้างความเข้มแข็งและพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยคำนึงถึงหลักการเสริมสร้างทักษะชีวิต และการคุ้มครองนักเรียนอย่างครบถ้วน นำนักเรียนเข้าสู่ระบบการศึกษาอย่างทั่วถึง ภายใต้นโยบาย นักเรียนคือหัวใจของการจัดการศึกษา ต้องร่วมกันหาแนวทางที่เป็นรูปธรรม ในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้ได้เรียนรู้อย่างมีความสุข มีทักษะชีวิตที่ดี ดูแลตนเองให้ปลอดภัย ท่ามกลางภัยทั้งสี่ประเภท จุดเน้นเพื่อพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีแห่งการดูแลช่วยเหลือนักเรียน คุ้มครอง เพื่อความสุข และความปลอดภัยของนักเรียน เรียนดี มีความสุข โรงเรียนวัดตะปอนใหญ่ ได้ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ห้า ขั้นตอน จนประสบผลสำเร็จ โดยใช้นวัตกรรม ตะปอนใหญ่ สามจี โมเดล ในการขับเคลื่อนการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้มีประสิทธิภาพดังนี้ T Teamwork โรงเรียนวัดตะปอนใหญ่ มีการดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ที่มีประสิทธิภาพ โดยมีทีมงานที่เข้มแข็ง ทั้งภายในและภายนอก ที่ให้การสนับสนุนการทำงาน ภายในโรงเรียนได้รับความร่วมมือจากสภานักเรียนและคณะครู โดยมีการประชุมการดำเนินงานต่างๆ อย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง ภายนอกโรงเรียนได้แก่ ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา องค์การบริหารส่วนตำบลตะปอน เจ้าหน้าที่ตำรวจ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาจันทบุรีเขตสอง พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดจันทบุรี เหล่ากาชาดจังหวัดจันทบุรี และมูลนิธิต่างๆ เป็นต้น A Analyze วิเคราะห์ปัญหา มีการร่วมประชุม ปรึกษา วิเคราะห์ปัญหา วางแผนข้อมูล ศึกษาบริบทของนักเรียน ของครอบครัวและชุมชน พร้อมกันกับภาคีเครือข่ายต่างๆ ส่งครูเข้ารับการอบรม และศึกษาดูงานกับโรงเรียนข้างเคียง ที่เคยได้รับรางวัลระดับประเทศ เพื่อเป็นการเพิ่มศักยภาพการดูแลช่วยเหลือนักเรียน P Plan วางแผนการทำงาน ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ร่วมกันวางแผนการดำเนินงาน โดยจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี โครงการต่างๆ ให้ครอบคลุมการพัฒนานักเรียนทุกกลุ่ม มีคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงาน และมีคู่มือการดำเนินงานตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เป็นแนวทางในการดำเนินงาน วางแนวทาง รูปแบบการบริหารการจัดการของสถานศึกษา ที่สะท้อนแนวคิดที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาของสถานศึกษา O Objective ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ห้า ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง รู้จักนักเรียนรายบุคคล โรงเรียนมีการแต่งตั้งให้ครูผู้สอนทุกคนเป็นครูประจำชั้น ซึ่งทุกปีการศึกษา ครูประจำชั้นทุกคนได้ออกเยี่ยมบ้านนักเรียนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครูประจำชั้นจัดกิจกรรมโฮมรูมทุกเช้า เพื่อได้พบนักเรียนของตนเองอย่างใกล้ชิด และเพื่อให้เกิดความเข้าใจอันดีระหว่างครูกับนักเรียน สอง การคัดกรองนักเรียน ครูประจำชั้นมีการคัดกรองนักเรียน โดยใช้แบบคัดกรองต่างๆ ได้แก่ แบบเยี่ยมบ้านนักเรียน แบบประเมินพฤติกรรมรายบุคคล เอส ดี คิว แบบบันทึกสุขภาพประจำตัวนักเรียน ระเบียนสะสม แบบบันทึกคุณลักษณะอันพึงประสงค์ แบบสำรวจวัดแววความสามารถพิเศษ ด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ การสังเกต สอบถาม สัมภาษณ์ เพื่อน ผู้ปกครอง กิจกรรมประชุมผู้ปกครองชั้นเรียน จากการคัดกรองพบว่า ผู้ปกครองส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมและรับจ้าง ส่วนใหญ่มีฐานะยากจน มีปัญหาด้านเศรษฐกิจ รายได้เฉลี่ยของครอบครัวนักเรียนต่ำกว่า ห้าพัน บาทต่อเดือน คิดเป็นร้อยละ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของนักเรียนบางคน นักเรียนบางคนอาศัยอยู่กับผู้ปกครองที่ไม่ใช่บิดามารดา เช่น อาศัยอยู่กับปู่ย่าตายาย หรือญาติที่เป็นผู้สูงอายุ เนื่องจากครอบครัวแยกทางกัน จึงต้องไปประกอบอาชีพอยู่ต่างจังหวัด ทำให้นักเรียนขาดการดูแลเอาใจใส่ คุณภาพชีวิตไม่ดีเท่าที่ควร เช่น ไม่ได้รับประทานอาหารเช้ามาโรงเรียน ไม่มีที่อยู่อาศัยที่ถาวร เป็นต้น จากการคัดกรอง นอกจากพบนักเรียนที่ต้องได้รับการดูแลช่วยเหลือด้านเศรษฐกิจ ด้านสุขภาพแล้ว ยังพบว่ามีนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษในด้านต่างๆ ได้แก่ การเล่นดนตรี การรำ ด้านคอมพิวเตอร์ เป็นต้น ที่ควรได้รับการส่งเสริม สาม การส่งเสริมพัฒนา โรงเรียนมีโครงการหรือกิจกรรมในการส่งเสริมพัฒนานักเรียน ครบทุกกลุ่มที่คัดกรอง โดยการจัดกิจกรรมที่เหมาะสมตามความถนัดและศักยภาพของนักเรียน ได้แก่ การส่งเสริมด้านดนตรี ได้ส่งเสริมให้นักเรียนเล่นอังกะลุง สล้อ ซอ ซึง กลองยาว และดุริยางค์และเข้าร่วมกิจกรรมของชุมชนหรือหน่วยงานอื่น นอกจากนี้ในช่วงเทศกาลสงกรานต์วัดตะปอนใหญ่ ซึ่งมีพื้นที่ติดต่อกับโรงเรียน มีการจัดประเพณีการชักเย่อเกวียนพระบาท และก่อเจดีย์ทรายที่สืบทอดมาหลายร้อยปี โรงเรียนได้จัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมพัฒนาในด้านศิลปะวัฒนธรรมของชุมชน โดยใช้ความสามารถของตนเอง นำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมตามประเพณี อาทิ การมีจิตอาสา ช่วยทางวัดจัดเตรียมงานด้านสถานที่ ตกแต่งเกวียนเพื่อใช้ในการชักเย่อ ร่วมการแข่งขันชักเย่อประเภทเยาวชน ร่วมกิจกรรมการประกวดก่อเจดีย์ทราย ส่งน้ำพระ รดน้ำขอพรผู้สูงอายุ การแสดงระบำชักเย่อ ซึ่งดัดแปลงท่ารำมาจากการชักเย่อของชุมชน รำฟ้อนซ่อนกุ้ง ซึ่งถ่ายทอดวิถีการทำมาหากินของคนในชุมชนสมัยก่อน การแสดงรำวงพื้นบ้าน และโหงฟาง ซึ่งเป็นการร้องรำของคนในชุมชนสมัยโบราณ จากกิจกรรมดังกล่าวทำให้ผู้เรียนได้พัฒนาความสามารถของตนเอง รู้จักช่วยเหลือตนเอง รู้จักแก้ไขปัญหา และตัดสินใจอย่างมีเหตุผลและเหมาะสม นอกจากนี้ในชุมชนยังมีตลาดโบราณ สองร้อยเจ็ดสิบ ปี ของดีบ้านตะปอนใหญ่ อยู่ระหว่างโรงเรียนและวัดตะปอนใหญ่ ซึ่งเป็นชุมชนคุณธรรมต้นแบบโดดเด่น โรงเรียนจึงได้จัดกิจกรรมให้นักเรียนได้นำพืชผักสวนครัว เช่น เห็ดนางฟ้า มาจำหน่ายหรือให้นักเรียนมาทำข้าวเกรียบปากหม้อจำหน่ายที่ตลาดดังกล่าว
เราจะพามาดู
โดยมีคุณครูคอยดูแล เพื่อเป็นการฝึกทักษะอาชีพ และสร้างเสริมคุณธรรม ด้านความซื่อสัตย์สุจริต และการคิดคำนวณ การส่งเสริมนักเรียน แข่งขันทักษะวิชาการในกลุ่มสาระต่างๆ กิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย กิจกรรมศึกษาเรียนรู้นอกสถานที่ กิจกรรมอยู่ค่ายพักแรม ลูกเสือเนตรนารี และกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม สี่ การป้องกัน แก้ไข โรงเรียนมีโครงการหรือกิจกรรมรองรับสำหรับนักเรียนที่ต้องได้รับการดูแลช่วยเหลือดังนี้ โรงเรียนมีการทำงานร่วมกับบ้านและวัดตามหลักบวร จนเกิดกิจกรรม อาหารเช้าข้าวก้นบาตรในการดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่ไม่ได้รับประทานอาหารเช้ามาโรงเรียน โดยได้รับความร่วมมือจากพระของวัดตะปอนใหญ่ นำอาหารที่ได้จากการบิณฑบาตและเหลือจากการฉันข้าวมาแบ่งปันให้กับนักเรียนกลุ่มนี้ได้รับประทานทุกคน ให้การดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่บิดาและมารดาเสียชีวิต สองครอบครัว ครอบครัวแรก นักเรียนจำนวนสองคน มีสัญชาติลาว บิดามารดาแยกทางกัน มารดาเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ ทางโรงเรียนได้ร่วมกับชุมชน และภาคีเครือข่าย ให้การดูแลช่วยเหลือจัดงานศพ และสร้างที่อยู่อาศัยให้แก่นักเรียนเป็นการชั่วคราว โดยสร้างในที่ดินของคนในชุมชนที่ร่วมช่วยเหลือ พร้อมทั้งให้การดูแลช่วยเหลือเกี่ยวกับความเป็นอยู่ จากความร่วมมือของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาจันทบุรีเขตสอง สำนักงานพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดจันทบุรี เหล่ากาชาดจังหวัดจันทบุรี มูลนิธิ Miracle of Life องค์การบริหารส่วนตำบลตะปอนและชุมชน ซึ่งต่อมาได้ประสานให้บิดา ซึ่งมีสัญชาติลาวมารับกลับไปดูแล ครอบครัวที่สอง นักเรียนจำนวนสามคน บิดามารดาแยกทางกัน บิดาเสียชีวิตด้วยโรควัณโรค ทางโรงเรียนได้ดูแลช่วยเหลือนักเรียนตั้งแต่แรก โดยการนำปู่ของนักเรียนไปดำเนินการรับศพจากโรงพยาบาล ร่วมกับชุมชน และภาคีเครือข่าย ให้การดูแลช่วยเหลือจัดงานศพ เนื่องจากครอบครัวนี้เช่าบ้านอยู่ หลังจากบิดาเสียชีวิตจึงไม่มีที่อยู่อาศัย โรงเรียนจึงได้ต่อเติมใต้อาคารบ้านพักครู ให้นักเรียนได้อยู่อาศัยเป็นการชั่วคราวกับปู่ ซึ่งชราภาพ รวมทั้งหมด สี่ คน พร้อมทั้งให้การดูแลช่วยเหลือเกี่ยวกับความเป็นอยู่ จากการระดมทรัพยากรของภาคีเครือข่ายทุกองค์กร และประสานให้มารดามารับกลับไปดูแล สำหรับการดูแลช่วยเหลือนักเรียนกลุ่มปกติ ที่มีความสามารถและต้องการหารายได้เสริม โรงเรียนได้ส่งเสริมทักษะอาชีพ ด้านดนตรี ทำให้มีรายได้จากการออกงานต่างๆ มาใช้จ่ายแบ่งเบาภาระของผู้ปกครอง บางคนเก็บเป็นทุนการศึกษาในการเรียนต่อ ซึ่งมีการรับงานจากรุ่นพี่สู่รุ่นน้องอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมทักษะอาชีพ ด้วยการทำพวงหรีดจำหน่ายในงานศพเป็นการสร้างรายได้ สถานศึกษามีมาตรการความปลอดภัยสถานศึกษาตามหลักสามป การป้องกัน การปลูกฝัง การปราบปราม มีการเติมเต็มทักษะด้านวิชาการด้วยการสอนซ่อมเสริมหลังเลิกเรียน ห้า การส่งต่อนักเรียน โรงเรียนมีการส่งต่อสองทางคือ การส่งต่อภายใน ทางโรงเรียนจะส่งต่อนักเรียนกลุ่มที่มีปัญหาเบื้องต้น ที่โรงเรียนสามารถดูแลได้ ให้กับบุคลากรที่รับผิดชอบในโรงเรียน เช่น ปัญหาด้านการเรียนการสอน ส่งต่อให้กับครูแนะแนว และครูประจำวิชา ปัญหาด้านพฤติกรรม ส่งต่อให้กับครูประจำชั้น และปัญหาด้านสุขภาพ ส่งต่อให้กับครูผู้รับผิดชอบงานอนามัยของโรงเรียน การส่งต่อภายนอก หนึ่ง จัดหาทุนต่อเนื่องจากหน่วยงานภายนอก ให้กับนักเรียนจนเรียนจบ สอง ประสานหาที่เรียนให้เหมาะสมกับนักเรียน นักเรียนที่ไม่มีผู้ปกครองดูแล จะส่งต่อไปเรียน โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบแปด จังหวัดจันทบุรี หรือนักเรียนที่ต้องการเรียนไปด้วย และหารายได้ไปด้วย จะส่งต่อไปยังการศึกษานอกระบบ กรมส่งเสริมการเรียนรู้ประจำตำบล ส่วนนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษ ด้านดนตรีและนาฏศิลป์ ส่งไปเรียนต่อที่วิทยาลัยนาฏศิลป์จันทบุรี สาม ในกรณีที่นักเรียนต้องรับความช่วยเหลือเกินความสามารถของทางโรงเรียน ได้ประสานกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาจันทบุรีเขตสอง สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดจันทบุรี เหล่ากาชาดจังหวัดจันทบุรี และภาคีเครือข่ายจัดหาที่อยู่ ถุงยังชีพ และข้าวสารอาหารแห้งให้กับนักเรียน สี่ นักเรียนที่เจ็บป่วยไม่รุนแรง โรงเรียนประสานต่อไปรับการรักษาสุขภาพในช่องปาก เช่น การขูดหินปูน การถอนฟัน โดยส่งต่อไปที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลตะปอน สำหรับนักเรียนที่แพทย์จากโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรี ไม่สามารถวินิจฉัยโรคได้ และส่งตัวไปตรวจรักษาที่โรงพยาบาลศิริราช โรงเรียนได้ประสานหาทุนสนับสนุนในการเดินทางไปรับการรักษาตัวต่อไป N Network สร้างเครือข่าย โรงเรียนมีการสร้างเครือข่าย เพื่อดูแลช่วยเหลือและพัฒนานักเรียน ครอบคลุมทุกระบบ เช่น การมอบทุนการศึกษา การสนับสนุนโครงการอาหารกลางวัน การเป็นวิทยากรให้ความรู้ ทักษะวิชาการ ทักษะอาชีพ และทักษะชีวิต จากบุคคลทั่วไป พระสงฆ์ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลตะปอน กลุ่มอาสาสมัครสาธารณสุขตำบลตะปอน งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เจ้าหน้าที่ตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรขลุง เหล่ากาชาดจังหวัดจันทบุรี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาจันทบุรีเขตสอง สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดจันทบุรี และมูลนิธิต่างๆ เป็นต้น ซึ่งเป็นการสร้างเครือข่ายจากความสัมพันธ์ส่วนบุคคล และการให้ความร่วมมือในการร่วมกิจกรรมต่างๆ กับหน่วยงานดังกล่าว ทำให้ได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายเป็นอย่างดีตลอดมา Y U ได้ผลผลิตจากการดำเนินงานส่งผลให้นักเรียนได้รับการดูแลอย่างทั่วถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งด้านเศรษฐกิจ ด้านการเรียน ด้านสุขภาพ ด้านความประพฤติ ด้านภัยทั้งสี่ประเภท ตอบสนองความแตกต่างด้านพหุปัญญาของผู้เรียน ตามศักยภาพ ร้อยละของนักเรียนกลุ่มเสี่ยงมีจำนวนลดลง สอดคล้องกับนโยบายการศึกษา เรียนดีมีความสุข และนโยบายส่งเสริมการเรียนรู้ ได้ทุกที่ทุกเวลา anywhere anytime A Assessment ตรวจสอบและประเมินผล หลังจากการดำเนินการตามแผนต่างๆแล้ว และสรุปโครงการว่ามีนักเรียนคนใดที่ได้รับการช่วยเหลือและส่งต่อ หรือนักเรียนคนใดที่ยังต้องได้รับการช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง เนื่องจากอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสม เช่น อยู่ในครอบครัวที่พ่อแม่ดื่มเหล้าและทะเลาะวิวาทกัน การทำงานต้องทำด้วยความระมัดระวัง ประสานหน่วยงานภายนอก เช่น เจ้าหน้าที่ตำรวจ ในพื้นที่ ผู้นำชุมชน พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ให้เข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลช่วยเหลือต่อไป เพื่อปรับปรุงพัฒนางานอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน I Image ภาพลักษณ์ที่ดี เป็นผลที่เกิดจากการดำเนินงาน ส่งเสริมด้านทักษะวิชาการ นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูง ประสบความสำเร็จ ได้รับการยอมรับในระดับต่างๆ ส่งเสริมทักษะชีวิตให้กับนักเรียน ด้วยกิจกรรม เข้าวัดฟังธรรมทุกวันพระ นักเรียนจึงมีภาพลักษณ์ สอดคล้องกับอัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ ยิ้มง่าย ไหว้สวย และอนุรักษ์สืบสาน ทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่น และอัตลักษณ์วิถีชุมชนตะปอน อยู่ในสังคมอย่างมีความสุข สอดคล้องตาม สาม จี คือ G Good Academic ทักษะวิชาการดี เก่ง มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูง จากการประเมินและทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ อาร์ ที เอ็น ที และ โอ เน็ต G Good Occupation ทักษะอาชีพดี นักเรียนได้รับการส่งเสริมและพัฒนาความสามารถตามความสนใจและตามศักยภาพในด้านทักษะอาชีพ เช่น อังกะลุง สล้อ ซอ ซึง กลองยาว บรรเลงในงานบวช งานศพ การทำดอกไม้จันทน์ พวงหรีดจำหน่ายในงานศพ การปลูกผักสวนครัว การเลี้ยงเห็ดนางฟ้า การทำข้าวเกรียบปากหม้อ จำหน่ายในตลาดโบราณ สองร้อยเจ็ดสิบ ปี ของดีบ้านตะปอนใหญ่ ซึ่งเป็นตลาดชุมชนที่เกิดขึ้นจากความร่วมมือระหว่าง บ้าน วัด โรงเรียน และจันทบุรี ได้คัดเลือกให้เป็นตลาดประชารัฐ ตลาดนัดวัฒนธรรม ชุมชนคุณธรรมวัดตะปอนใหญ่ สร้างรายได้แก่นักเรียน และลดภาระ
เราจะพามาดูนี่นะคะ
ของครอบครัว
ผักพื้น
G Good Life ทักษะชีวิตดี นักเรียนมีทักษะชีวิตด้านความปลอดภัยดี จากโครงการและกิจกรรมต่างๆ เช่น โครงการอบรมว่ายน้ำเพื่อชีวิต โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ การป้องกันและระงับอัคคีภัย นักเรียนมีความประพฤติดี มีความอ่อนน้อมถ่อมตน มารยาทงาม สามารถปรับตัวและเอาตัวรอดในสังคมโลกปัจจุบันได้ จากกิจกรรมเข้าวัดฟังธรรมทุกวันพระ นักเรียนอนุรักษ์ สืบสานทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่น และอัตลักษณ์วิถีของชุมชนตะปอน จากการจัดกิจกรรมของโรงเรียน ได้แก่ ประเพณีชักเกยอเกวียนพระบาท ซึ่งได้ประกาศขึ้นทะเบียนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติ โดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และได้ดัดแปลงมาเป็นท่ารำ เป็นระบำชักเกยอ การรำฟ้อนซ่อนกุ้ง ซึ่งถ่ายทอดการซ่องกุ้ง ซึ่งเป็นวิถีชีวิตของคนในสมัยก่อน ที่มีการหากุ้งหาปลาที่อยู่ตามแม่น้ำลำคลอง นอกจากนี้ยังมีการแสดงรำวงพื้นบ้าน และโหงฟาง ซึ่งเป็นการร้องรำของชุมชนบ้านตะปอนใหญ่ ที่มีในสมัยโบราณ จากผลการดำเนินงานส่งผลให้ โรงเรียนและนักเรียนได้รับรางวัลผู้ทำคุณประโยชน์ ต่อกระทรวงวัฒนธรรม วัฒนคุณาธร ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากกระทรวงวัฒนธรรม รางวัล ไอ คิว เอ Award ระดับดีเด่น ประเภทสถานศึกษาขนาดเล็ก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนวัดตะปอนใหญ่ เป็นสถานศึกษาที่มีจำนวนนักเรียน ได้คะแนนการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในรายวิชาภาษาไทย ตั้งแต่ร้อยละห้าสิบขึ้นไป
ได้รับรางวัลบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ระดับปฐมวัย
ได้รับรางวัล ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับเงิน ประเภทสถานศึกษาขนาดเล็ก จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาจันทบุรีเขตสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรียนดี มีวินัย ตั้งใจพัฒนา รักษาคุณธรรม